สามสิบ ไม่ได้นับเลยนะครับเมื่อกี้สิบหก สิบหกปี ร้องเพลง กวานพะเยาอีกแล้ว อะไรจ๊ะ ทุ่งรัก พาดมนต์คนดียังไม่ได้ฟังเลยผมก็ยังไม่ได้ร้องเหมือนกัน พาดมนต์คนดีร้องไงนั่นลืม อ่ะใครร้องแทนหนูคนหนึ่ง สาวสุพรรณสาวสุพรรณเหรอ สาวสุพรรณเอาอีกแล้ว
ลองพอ
สาวสุพรรณมาโชว์ของหน่อยสิ
เอาเร็วๆไม่แย่งไม่แย่ง
เนี่ยซื้อขนมกินได้เนี่ยคนสุพรรณเนี่ย ร้องเพลง ฮะความลับไม่มีแล้วเมื่อวานเราเปิดเผยไปแล้ว เดินความเดินหงายด้วย เรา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  เรามามองกันสองคน ดูโน่นแน่ดวงจันทร์
มองอะไรที่ไหน กัน ดูนั่น แน่ดวงเดือน
นี่ไม่ธรรมดา เออ ร้องงี้โอ้โห ร้องงี้สุนารีราชสีมาก็ขนลุกเลยสิ จ๋า ไปไหมหมดนี่หาเลยอัน หนูลาป่วยครึ่งวัน ไปเจอน้องแก้มก่อน ครับอะไรนะแม่ ท่านมนต์คนดี เธอมีมนต์ใดถึงมัดใจ ของพี่ ยืนงงทันทีดังทุกผีเข้าสิงกาย ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับแม่ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ทุ่งรักแดดบาย แดดแดด แดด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 
หาคีหาคี
แดดบายปลายคุ้งท้องทุ่งรวงทองน้ำทรงเมื่อเดือนสิบสองหัวใจพี่กับน้องรักน้องนางทุ่ง อยากหลับตาอ้อมกอดเธออะไรนะ อยากหลับตาในอ้อมกอดเธอ ใครคนนั้น คนที่ฉัน เยี่ยมเหรอแม่เหลือโป้ง ไม่มีโอกาสได้เป็น อยากหลับไหล นอนฟังเสียงใจ เธอเต้น อยากตื่นมาเห็น เธอตอนเช้า เหมือนเขา สักวัน แม่ขอเพลงอะไร เสียงสาบ อ๋อ แจกปฏิทิน โอ้โหเพียบเลย แล้วเธอเธอทยอยให้